เห็นบอกว่าเป็นการไล่แทงกันเลยอะแล้วเป็นพวกวินมอเตอร์ไซค์มาเป็นยังไง
ฮะ ตลาดบางแคฮะก็คือมีวินมอเตอร์ไซค์เองเนี่ยเขาทะเลาะกันเสร็จสับปุ๊บเนี่ยมีชาวบ้านถ่ายคลิปเอาไว้ได้ลองดูคลิปวิดีโอที่อยู่ในตลาดก่อนก็ได้ฮะมันเป็นระหว่างความชุลมุนระหว่างวินสองคนแล้วก็มีชาวบ้านเข้าไปห้ามคนหนึ่งชื่อว่าปรีชากับอีกคนหนึ่งเนี่ยก็คือชื่อว่าในหมูหมูเองเนี่ยเป็นคนก่อเหตุใช้อาวุธมีดแทงปรีชาเพราะว่าเขาทะเลาะกันลองดูคลิปก่อนก็ได้ฮะ
เฮ้ย เฮ้ย แทงคอเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย ตาย โอ้ยตายแล้ว เฮ้ยโอ้ย โอ้ย โยนพี่โยน โทรเรียกตำรวจให้หน่อยนะ โทรเลยโทรหนึ่งเก้าหนึ่งเลยเร็ว พี่อย่าเข้าไปเฮ้ย โทรเรียกตำรวจให้หน่อยค่ะ ใครก็ได้โทรก่อน
ผู้ชมฮะนี่เป็นเหตุการณ์อุกอาจมากๆนะฮะนี่คือแทงกันกลางเมืองเลยแล้วประเด็นตรงจุดนี้เอาย่อๆเดี๋ยวดูสภาพคนโดนแทงหน่อยนะฮะเพราะหลังจากที่ในในหมูคนแทงเนี่ยแทงเสร็จปรากฏว่านายปรีชาเนี่ยมีชาวบ้านเข้ามาช่วยคือต้องไล่เรียงอย่างนี้คุณผู้ชมฮะเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยทางฝั่งของคนเจ็บเองเนี่ยก็คือพี่ปรีชาแกไปทวงเงินในหมูเรื่องสามสิบห้าบาทเรื่องค่าวินปรากฏหมูมันบอกพี่ผมจ่ายแล้วนะสามสิบห้าบาทค่าวินหลังจากนั้นก็เถียงกันไอ้เรื่องสามสิบห้าบาทเนี่ยแหละฮะแล้วก็ซัดกันเลยปรากฏตามในคลิปในหมูเนี่ยพอโดนทวงถูกไหมแล้วยืนยันว่าผมจ่ายแล้วก็เลยเปิดฉากหยิบมีดแทงกับทางด้านของคุณลุงปรีชาล่าสุดวันนี้เราก็ไปเจอลุงปรีชาเราก็ถามลุงบอกว่าเอาจริงถ้าฟังตามนี้เหมือนลุงจะไปเปิดเขาก่อนแล้วลุงโดนกลับมาเนี่ยนะฮะลุงว่ายังไงบ้าง
คือลุงบอกว่าไอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยตอนตัวเองปฏิเสธก่อนเรื่องเงินสามสิบห้าบาทอันนี้ไม่ได้เก็บนะตัวเองเนี่ยยอมรับว่าเป็นคนเริ่มก็คือมีการเข้าไปคุยกับทางคู่กรณีก่อนอันนี้เราไปเจอมาล่าสุดเขาบอกว่ามันเป็นการเหมือนยืมเงินส่วนตัวกันห้าสิบบาทแล้วก็มีการทะเลาะกันเกิดขึ้นปรากฏเขาบอกไม่รู้เลยว่าไอในหมูเนี่ยไปมีอารมณ์เสียจากที่ไหนมาเพราะผมเองเถียงกันมาเรื่องนี้มันก็เลยมีการเหมือนจะทำร้ายผมผมเองก็เลยสู้
อืม นี่ แล้วมันมีข่าวว่าจริงๆแล้วทางฝั่งของคนก่อเหตุเนี่ยเขาอาจจะแค้นที่ลุงปรีชาเนี่ยจะไปขอยึดเสื้อวินคืนอันนี้ตามรายงานข่าวแล้วประกอบกับพอไปทวงเงินเรื่องที่ติดหนี้ส่วนตัวกันอยู่มันก็เลยระเบิดอารมณ์ลุงปรีชายืนยันว่าผมไม่ได้พกมีดนักข่าวก็ถามต่อบอกลุงเมาป่ะลุงไปหาเรื่องเขาเนี่ยก็เลยโดนกระซวกคอกลับมาลุงบอกผมไม่ได้เมาด้วยลองฟังเสียงลุงเปิดใจเนี่ยฮะ
อืม
แค่ทะเลาะวิวาทกันทะเลาะกันแล้วก็เข้าใจผิดกันนะเรื่องติดเงินกันไงเงินแบบยืมเงินส่วนตัวอย่างเงี้ยไง ไม่กี่ตังค์มันห้าสิบกว่าบาทเองไงแต่แบบเขาเข้าใจผิดคิดว่ายังไม่ ไม่ได้ให้อะไรอย่างเงี้ยไม่แล้วเขามีอารมณ์ก็แบบมีเรื่องกันอยู่ก่อนแล้วผมไม่รู้ไงผมก็เลยแล้วผมก็มีอารมณ์ผมก็เลยต่อยเขาก่อนไงผมไม่ได้พูดอะไร
ถ้าฟังตามนี้ก็คือลุงปรีชาไปต่อยเขาก่อนปรากฏหมูมันก็เลยหยิบมีดใต้เบาะกระซวกกลับล่าสุดวันนี้พยานนะฮะยืนยันนะฮะบอกกับทางทีมข่าวคือคุณผาคุณผาบอกว่าเอาจริงลุงปรีชานั่นแหละไปหาเรื่องเขาก่อนลุงปรีชาลืมไอ้เรื่องเก็บเงินค่าวินสามสิบห้าบาทไอ้หมูมันจ่ายแล้วแต่ลุงแกลืมมันก็เลยเถียงกันในเรื่องเงินสามสิบห้าบาทแล้วลุงก็เลยโดนกระซวกกลับมาล่าสุดมันมีวงจรปิดหรือเปล่าไอ้
ใช่เป็นวงจรปิดช่วงที่มันมีเหตุการณ์ชุลมุนเกิดขึ้นนะฮะประมาณสักบ่ายสองโมงเป็นวงจรปิดที่อยู่ภายในตลาดจะเห็นว่าตัวในหมูก็คือมือแทงฮะมีการลักษณะก็คือน่าจะมีการเหมือนเข้าไปประชิดตัวแล้วก็หลังจากเกิดเรื่องเนี่ยเขาเดินถอยหลังกลับมาคือมันไม่ได้เห็นจังหวะที่มีการกระซวกกันเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
นี่เหมือนไล่ต้อนกัน
เหมือนมีการต่อสู้ใช่ฮะ
ลองฟังเสียงคุณผาหน่อยยืนยันว่าลุงน่ะเปิดก่อนแล้วไปทวงเงินเขาทั้งที่เขาจ่ายแล้ว
คือทางทางเด็กเนี่ยมันจ่ายแล้วแต่ว่าทางคนแก่เขาบอกว่ายังไม่ได้จ่ายก็เลยมามีปากเสียงกันเฉยๆแค่นั้นเองครับก็ประมาณนั้นนะครับใช่ใช่ทุกคนครับ
คนละเท่าไหร่ครับพี่
สิบบาทก็สองวันสามวันนะประมาณนี้พี่
อ่าเป็นเป็นเงินเท่าไหร่ครับพี่ทั้งหมด
สามประมาณสามสิบบาท
อ่า
ประมาณนั้นนะครับคือมาเถียง
อ่ะล่าสุดมือแทงยังหลบหนีอยู่นะฮะ